สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวโดรนนะครับผมราคาถูกนะครับ ซึ่งได้ทำการประมูลมานะครับผม ก็ประมูลมาอยู่ที่ราคา 600 บาทถ้วนนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับผมยี่ห้อโดรนนะครับผม ก็เป็นยี่ห้อ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันเขียนว่าโดรนนะครับ <laughs> ก็ราคาถูก ก็จะมีกล้องมาให้นะครับผม มีกล้องในตัวนะครับ มีแบตเตอรี่แถมมา แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับผม คล้ายๆกับแบตเตอรี่ ไฟพอๆกันกับแบตเตอรี่โทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ มีใบพัดแล้วก็น็อตไขควงนะครับผมแถมมาให้ 2 ชุดนะครับ ตัวนี้ผมได้ประกอบแล้วนะครับ ก็จะมีครอบใบพัดนะครับผม 4 ด้านแล้วก็มีขาตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่ฐานใส่แบตเตอรี่นะครับผม เป็นช่องใส่แบตเตอรี่ คู่มือนะครับผมก็จะมีคู่มือมาให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ก็น่าจะผลิตจากจีนนะครับผม ส่วนแอปที่ใช้นะครับ เป็น Wi-Fi Camera นะครับผมสามารถยิง QR Code ได้นะครับ เรามาดูกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องก่อน ก็ อันนี้ผมแกะนะครับขาดนะครับแต่ ก็ยังพออ่านได้นะครับ ก็เป็นใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับผม 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ 6 แกน สามารถหมุนได้ 360 องศา มีระบบ น่าจะเป็น2ตัวนะครับ มี Return กับ Home สามารถกลับจุดเริ่มต้นได้นะครับ มีปรับระดับอัตโนมัติ แล้วก็ ชาร์จ USB นะครับผม มาดูลำกล้อง กล้องไม่น่าจะเป็น HD นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 700 เดี๋ยวจะลองทดสอบ ให้ดูตอนกลางวันนะครับ อันนี้คือรีวิวให้ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองต่อแบตเตอรี่ดูนะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมปิดปุ่มนะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่เป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ เราเปิดก่อน พอเราเปิด ไฟ ก็จะกระพริบ นะครับผม ก็จะกระพริบลักษณะนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อสัญญาณกับ รีโมทนะครับ ส่วนรีโมทนะครับผมก็ จะมีที่ คีบ โทรศัพท์แถมมาให้นะครับ ใช้ถ่าน AA 3 ก้อน น่าจะผมจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับผม การเชื่อมต่อเชื่อมไม่ยากนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมใช้ถ่ายอยู่นะครับ มีโทรศัพท์ตัวเดียวก็เลยจะเชื่อมต่อให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทดสอบบินให้ดูนะครับผม วิธีเชื่อมต่อรีโมทกับโดรนนะครับ ก็เชื่อมง่ายๆนะครับผม ก็คู่มือเขาไม่บอกนะครับ แต่ผมก็ลองเล่นดูแหละ วิธีเชื่อมนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มนะครับ กดปุ่ม หนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ ให้เรากด ลูกศรกดcontrol นะครับผม ค้างไว้นะครับ กด control นะครับหมุนไปหมุนมานะครับหมุนไปหมุนมาก็จะทำให้เชื่อม รีโมทกับตัว โดรนได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้เชื่อมแล้วนะครับ ส่วน control ต่างๆในนี้ก็มันจะมีคู่มือนะครับ แต่เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เท่าที่รู้มานะครับ ก็ จะมีปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มบินขึ้นนะครับ อันนี้ปุ่มบินลง ตัวนี้จะเป็น ถ้าเราดันไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้ บินขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเอาลงด้านล่างก็จะเป็นการ บินลงนะครับ ถ้าขยับมาทางซ้ายก็จะหมุน จะเป็นการหมุนโดรนลักษณะนี้นะครับ หมุนซ้าย ถ้าดันมาทางขวาก็จะหมุนขวานะครับ ส่วน ฝั่งขวาจะเป็น control บังคับซ้ายขวานะครับผม ต้องไปลองดูนะครับมันก็จะกลับด้านกันนิดนึง แต่ขยับขึ้นขึ้นนะนี่คือเราทดลองนะครับ ถ้าเราดันขึ้นมันก็จะบินขึ้น ถ้าเรากดตัวนี้มันจะ take off ขึ้นเลยนะครับ บินขึ้นไปเลย แต่นี้ยังไม่ลองให้ดูนะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มวิดีโอเราจะดูคู่มือมันจะมีให้อยู่นะครับ เป็นคู่มือ นี่นะครับ นี่คู่มือนะครับผม ก็จะบอกรายละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ ส่วนด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะง่าย ตัวนี้จะเป็น ปุ่มนะครับ กด หนึ่งครั้ง สองแต่ดังสามครั้งหนึ่งถ้าดังหนึ่งครั้งคือ speed นะครับ เป็น slow เกียร์สองก็เกียร์สามตัวนี้นะครับ จะมีสามเกียร์นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นตัวกลับตีลังกานะครับ จะเป็นการม้วนตัว แต่ผมยังไม่ลองดูนะครับ ไม่กล้าลองกลัวพังนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูให้ดูพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้จะบิน ได้ สูงระดับไหนนะครับ แต่ลองดูแล้วจะคือบินสูงนะครับ แต่มันก็ ยังไม่ลอง บิน ถ่ายทำแบบนานๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองสาธิตการบินให้ดูนะครับ วันนี้จะลองบินให้ดูต่ำๆอยู่ที่บ้านนะครับ แต่จะยังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ดูนะครับผมเพราะผมใช้กล้องตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะลองทดสอบการบินให้ดู เดี๋ยวจะเริ่มการบินเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนมุมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะลองทดสอบบินให้ดูนะครับก็โดรนสามารถบังคับปิดไฟได้นะครับผมจะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับถ้าเรากด โดรนก็จะปิดไฟนะครับผม แต่ตอนนี้มันจะเปิดไฟให้สว่างนะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ เราก็กดปุ่มนะครับกดปุ่ม take off ขึ้นนะครับผม ค่อนข้างนิ่งนะครับผม บินมาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะหมุนตัวด้วยนะครับหมุนตัว ถือว่านิ่งใช้ได้เลยนะครับผม ถ้าชาร์จ ต่อเนื่องประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะบินได้ประมาณ 5 นาทีนะครับผม อันนี้จะบินมาใกล้ๆกล้องอยู่นะครับ มาครับมานิ่งนะครับถือว่านิ่ง นิ่งใช้ได้นะครับ เราบินต่อเนื่องนะครับ นี่ก็ประมาณ 4 นาทีแล้วนะครับ ยังบินได้อยู่ ก็แสดงว่าจะบินได้ประมาณ 5 ถึง 6 นาทีนะครับ ผมว่านะ อาจจะได้นานกว่าด้วยซ้ำนะครับ สำหรับการทดสอบการบินก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้เราจะ พาไปบินอยู่ที่กว้างๆนะครับ ด้านนอกนะครับผมแล้วก็จะถ่าย วิดีโอเป็น มุมมองจากด้านบนให้ดูนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม